งะงะ
เอาขอสัก5 นาทีขอสัก5 นาที ขอสัก5 นาที
มันกำลังคิดอยู่เลยจะพูดอะไรดีวะ
ช่วงนี้เราก็อยู่สายตี 5ฮะ ใส่เส้นไปรหัสสายนะจ๊ะ
สวัสดีรอบค่ำค่ะ
ฮะ
พี่อันครับพี่อัน
ร้านยายจง
เงี้ยเราจะปี
อยากได้ขนมจีนออกต่างประเทศนี้สั่งได้ครับผม
กว่าจะไปถึงเส้นเละหมดครับ
สั่งได้ทุกที่นะฮะขอให้โทรมาสั่งนะครับ เบอร์โทรอะไรอ่ะ 080 559
มั่ว151
เบอร์อะไรนะ
080
080151
9699
อ่ะ 081เอ้ย
เฮ้ย
อ่ะ 080
151
ไข่บวม 151
9699
จาก 9699
9 6 ไม่999997 99997
ฮะ 9997
เออ
6 9 5ตัวไอ้9 6ตัว7ตัว1ไอ้9 5ตัว7 1ตัวนะ
เหมือนว่าแบบโทรศัพท์อันนี้มันจะหมดที่
กองสนับสนุนครับมาได้ฮะ
อีแบตโทรศัพท์ อี
ว่าอร่อยครับผมวันนี้ฮะ
แบตโทรศัพท์ แบตขากล้องนี่โห แบตโทรศัพท์จะหมดแล้วพี่น้อง
อะไรนะพี่
เมื่อกี้ร้องแบตโทรศัพท์จะหมด
ปิดซีรีส์เวิร์ม
เชิบเชิบ อ่ะอยู่กันยาวๆยามค่ำยามสบายสบายอยู่กับเอ็กซ์สายหลอนฮะ หรือว่าดีเจไข่เขียวละกันนะครับผม
หรือเรียกสั้นๆว่าไข่บวมนะพี่น้อง
แงะ
เมียวไม่ว่าคนอื่นจะเสือกนะฮะ
ก็มาโปรโมทร้านขนมจีนนะจ๊ะ ว่าเขาขับรถซาเล้งไปทุกที่มีสองสาขาแล้วกัน สาขาบ้านกวดก็มีนะครับผม ที่ไหนนะ
ตรงข้ามร้านพ่อเอกเจริญยนต์อ่ะ
ตรงข้ามอะไรยะ
ร้านปะยาง
ร้านปะยาง
เอาพูดแล้วพูดเลยครับตามนั้นแหละ
ไม่ใช่
เอามายืนข้างหลังมายืนบอกขนมจีนข้างหลัง
โบกก่อนยืนโบกก่อน
ฮะ
ขายขนมจีนข้างหลังหน่อย
มาโบกมาโบกรถก่อน
ขายขนมจีน ขายยังไงอะ
จัดให้
สวัสดี
เอาว่ามายืนบอกเหมือนข้าวหลามอ่ะเนี่ย
ข้าวหลามมาคนไทยเนี่ย
ไปดูตรงนู้นตรงนู้น
หัวเราะเหมือนจะ โยก
ไป
เลยนะ
เปิดก่อนเปิดตูดก่อนทำเหมือนคนนี้น่ะ
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
อ่ะบอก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  บอกด้วยบอก
ดังเลยนะ
อ่ะบอกบอกแล้ว บอกขนมจีนไม่ใช่ขนมจีน
ขนมจีนขนมจีนยายจ่อยยายจ่อยอร่อยมากเลยฮะ
เอ็กซ์ ศรีธัญญา
ติดต่อได้ติดต่อได้ร้านเย็นจอยเย็นจอย สาขาแล้วกัน
ไม่ไปถนนถนนหรอก เขาจะไปรถนะพี่น้อง คนจะซื้อหรือคนจะหนีก็ไม่รู้นะตอนเนี้ย
โดน
ไม่รู้เขาจะซื้อหรือเขาจะหนีก็ไม่รู้นะพี่น้อง
ไอ้มันตะโกนไปตะโกนมาโดนเขาเอาขวดมาปาเหรอที่หมายเลยแหละ
และน้ำยาส้มตำลาบอุบลต้มแซ่บข้าวเหนียวไก่ย่าง เอาเป็นชุด ขนมจีนนี่สั่งออกประเทศได้นะครับถ้าโทรมาสั่งฮะเบอร์โทร
ต้องเอามาบอกตอนสงกรานต์ว่ะ
0801519699 ครับ ร้านขนมจีนยายจอย สองหรือเปล่าตรงนี้ฮะ
มาถอดรองเท้าแล้วถอดรองเท้าแล้ว
เอาช่างเหี่ยวมาด้วยฮาเลย
เขาจะซื้อหรือเขาจะหนี เอา เอา ต้องเต้นด้วยเอา
เออเออเออเอาสิเอาสิ
เอ้ยนี่
นี่
เอ้ยเอาไอ้
เอาสู้สิไม่ต้องถอยสู้สิ สู้
มีทั้งลาบอุบลต้มแซ่บลาบก้อยลาบหมูน้ำตกแล้วก็อาหารตามสั่งนะจ๊ะ
เอาน้ำยาขนมจีนจ้ะ
จีนน้ำยามีก็น้ำยาป่าน
ก็เอามา
แกงเขียวหวานกะทิ ส้มตำทะเล ยำปูม้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะจ๊ะ เอาเบอร์โทรติดต่อได้ 080 151
เอวอ่อนจังเลยนะฮะ
9699 ฮะ
อันนี้นกกระยาง
อ๋อครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ